ขายนิสสัน พี ดี ยี่สิบห้าครับ สองสามหมื่นสองพันห้าร้อยบาท รถมีแต่เล่มนะครับ พวงมาลัย power นะครับ ฝาพวงมาลัยหาย หาใส่เอาเองครับ มีไอหน่อยๆนะครับ ล้อแม็ก สี่ล้อเลยนะครับ คัสซีสวยครับ รถมีเครื่องเสียงนะครับไปต่อเอง ภายใน มีเล่มนะครับมีเล่มอย่างเดียว สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาท กระบะก็ประมาณนี้ครับ สีสันรอบคัน หลังคา บางๆครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์แปด เดี๋ยว เช็คไฟหน้า ไฟหน้าติดครับ สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทรถมีแต่เล่มนะครับ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์แปด คันนี้พวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัยเบา